เดินกระจกกรจกกระจกช่องยุกี้ไม่นาวหรอร้อนเลยร้อนอ่ะเมื่อวานชวนเล่นไม่เล่นใช่ไหมคุ้นแม่ได้ลายไม่ก็พูนนั่นคือใครจัดกัด ชนะชนะชนะเด็กเจ็ดขวบภูมิใจไหมเอาไปหยิบมาเดี๋ยวรถมาเร็วไปหยิบมาลูกไปหยิบมาเอาแล้วแเดี๋ยวมันมืดก่อนอาไปแล้วไปแล้วไอโรเดนโดยังแพ้เลย